มีคนก็จะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น เด้งๆเลย อร่อยมากๆ เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆ นี่ เป็นต้มแซ่บรสชาติดีมากเลยค่ะ รสช่อนเผา อร่อยเข้ากันมากๆเลยจ้ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้หลายอย่างนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้ม กรุณาก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง เห็นไหมคะ นี่ขนาดแก้มเนื้อตรงแก้มก็แน่นๆ อร่อยค่ะ ใครเคยกินบ้างไหมเอ่ย ปลาช่อนค่ะ อร่อยมากค่ะ ปลาช่อนเผา ถ้าเขาเข้มข้นจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บจริงๆค่ะ จีซีฟู้ดด้วยค่ะ ไหนลองชิม เอ็นค่ะ เอ็นหมู เอ็นแก้วค่ะ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว เอ็นหมูค่ะ มาต่อ อี พี สองนะคะ ยังอยู่ที่ปลาช่อนตัวโตๆอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาช่อนแน่นๆเลย บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆ หิวกันหรือยังคะ มาเลยค่ะ <laughs> กรุณาก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆ หิวกันหรือยังคะ มาเลยค่ะ <laughs> จาดมาก ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งร้อนเลยค่ะ สดแล้วอร่อยคล่องคอเลยค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ นี่แหละลงตัวเลย เป็นต้มแซ่บที่แบบว่า แซ่บสะใจจริงๆค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อืม มันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เด้งๆเลย อร่อยมากๆ เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆ นี่ เป็นต้มแซ่บรสชาติดีมากเลยค่ะ รสนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อืม มันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ เขาเข้มข้นจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บจริงๆค่ะ จี๊ดจ๊าด อร่อยค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ มีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น ช่อนเผา อร่อยเข้ากันมากๆเลยจ้ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้หลายอย่างนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้ม เห็นไหมคะ นี่ขนาดแก้มเนื้อตรงแก้มก็แน่นๆอร่อยค่ะ ใครเคยกินบ้างไหมเอ่ย ปลาช่อนมีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น ช่อนเผา ตรงแก้มปลาช่อนเนื้อมันจะแน่นๆอร่อยค่ะ อืม บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆ หิวกันหรือยังคะ มาเลยค่ะ <laughs> มีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ นะคะ น้ำปลาหวานสะเดากับปลาช่อนอร่อยมากๆเลย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ มันจะเข้ากับน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วพริกหนุ่มประมาณนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ลองลองชิมนะมันเป็นมะเขือ มะเขือเผา แล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ มะเขือเผา อร่อยค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ นี่แหละลงตัวเลย เป็นต้มแซ่บที่แบบว่า แซ่บสะใจจริงๆค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น ถ้าเขาเข้มข้นจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บจริงๆค่ะ จี๊ดจ๊าด เห็นไหมคะ นี่ขนาดแก้มเนื้อตรงแก้มก็แน่นๆอร่อยค่ะ ใครเคยกินบ้างไหมเอ่ย ปลาช่อน เห็นไหมคะ นี่ขนาดแก้มเนื้อตรงแก้มก็แน่นๆอร่อยค่ะ ใครเคยกินบ้างไหมเอ่ย ปลาช่อน มาต่อ อี พี สองนะคะ ยังอยู่ที่ปลาช่อนตัวโตๆอยู่ค่ะ เห็นไหมคะเนื้อปลาช่อนแน่นๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ลองลองชิมนะมันเป็นมะเขือ มะเขือเผา แล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ มะเขือเผา มีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะ จะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น ค่ะ ปลาช่อนเผา สดๆเนื้อแน่นๆค่ะเนื้อหวานๆเลยค่ะ นี่ซีฟู้ดด้วยค่ะไหนลองชิม เอ็นค่ะเอ็นหมูเอ็นแก้วค่ะ ต้มแซ่บเอ็นแก้วเอ็นหมูค่ะ นะคะน้ำปลาหวานสะเดากับปลาช่อนอร่อยมากๆเลย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆช่อนเผา ตรงแก้มปลาช่อนเนื้อมันจะแน่นๆอร่อยค่ะ นะคะน้ำปลาหวานสะเดากับปลาช่อนอร่อยมากๆเลย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆมันจะเข้ากับน้ำจิ้มแจ่วแจ่วพริกหนุ่มประมาณนั้นนะคะ บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆ หิวกันหรือยังคะมาเลยค่ะ <laughs> อืม ไงคะ ก็มาค่ะใครยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันนะคะอืม อร่อยค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ ให้เจ้านาย ก็ ในชีวิตประจำวันเราทำอะไรก็ลงไปค่ะเห็นไหมคะ สะเดาน้ำปลาหวานกับปลา เด้งๆเลยอร่อยมากๆเห็นไหมคะชิ้นใหญ่ๆนี่ เป็นต้มแซ่บรสชาติดีมากเลยค่ะ รส นะคะน้ำปลาหวานสะเดากับปลาช่อนอร่อยมากๆเลย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆจาดมาก ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งร้อนเลยค่ะ สดแล้วอร่อยคล่องคอเลยค่ะชื่นใจเลยค่ะ บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆ หิวกันหรือยังคะมาเลยค่ะ <laughs> มีคนเขาจะกินแก้มค่ะ แก้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทั้งตัวไม่กินค่ะจะกินแค่เนื้อตรงแก้มเท่านั้น <laughs> ค่ะแล้วก็ลองลองชิมมันเป็นมะเขือ มะเขือเผา แล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะมะเขือเผาจาดมาก ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งร้อนเลยค่ะ สดแล้วอร่อยคล่องคอเลยค่ะชื่นใจเลยค่ะ ช่อนเผา ตรงแก้มปลาช่อนเนื้อมันจะแน่นๆอร่อยค่ะ กรุณาก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงถ้าเขาเข้มข้นจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บจริงๆค่ะ จีซีฟู้ดด้วยค่ะไหนลองชิม เอ็นค่ะ เอ็นหมู เอ็นแก้วค่ะ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว เอ็นหมูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อืม มันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ปลาช่อนเผา ค่ะ สดๆเนื้อแน่นๆค่ะ เนื้อหวานๆเลยค่ะ นี่ นะคะ น้ำปลาหวานสะเดากับปลาช่อนอร่อยมากๆเลย อืม บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ จาดมาก อืม ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งร้อนเลยค่ะ สดแล้วอร่อยคล่องคอเลยค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ กรุณาก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง มาต่อ อี พี สองนะคะ ยังอยู่ที่ปลาช่อนตัวโตๆอยู่ค่ะ เห็นไหมคะเนื้อปลาช่อนแน่นๆเลย กรุณาก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง